โตโน่ ภาคินเจอดราม่าหนัก โดนโยงพระเอกร้องเพลงนอกใจแฟนสาวณิชา หลักฐานชัดทั้งภาพและเสียง กลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนแรงที่สุดของวงการบันเทิงไทยช่วงสงกรานต์ปีนี้ เมื่อชื่อของพระเอกนักร้องชื่อดังโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ถูกโยงเข้าไปพัวพันกับข่าวฉาวจากเพจแฉชื่อดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวและมาดามเม้าท์ ซึ่งได้ปล่อยข่าวแบบไม่เกรงใจใครว่า มีพระเอกรายหนึ่งที่มีความสามารถในการร้องเพลง แต่นอกใจแฟนสาวที่เป็นนางเอกสายแบ๊วสุดเรียบร้อย ไปที่กับผู้หญิงที่มีแฟนอยู่แล้ว ทั้งยังมีหลักฐานชัดเจน เป็นทั้งภาพจากกล้องหน้ารถ และคลิปเสียงในรถที่พูดคุยกัน ในเชิงลึกเกินกว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงานทั่วไป ข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทันทีบนโลกโซเชียล ทำให้ชาวเน็ตต่างตามล่าหาความจริง และเริ่มพุ่งเป้าไปยังนักแสดงชายชื่อดังหลายรายที่เข้าเขา ก่อนชื่อของโตโน่จะถูกพูดถึงอย่างหนักในคอมเมนต์จำนวนมาก ในเวลาต่อมาผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยยืนยันว่าโตโน่และหญิงสาวที่ถูกพาดพิงนั้น รู้จักกันเพียงในฐานะเพื่อนร่วมงานเท่านั้น และฝ่ายหญิงได้บอกกับทุกคนตั้งแต่แรกว่าไม่มีแฟน โดยช่วงเวลาที่ทั้งคู่เริ่มทำความรู้จักกันนั้น ก็เป็นช่วงที่โตโน่กับณิชาอยู่ในสถานะที่ห่างกันพอดี โดยฝ่ายชายกับหญิงสาวรายดังกล่าว ได้เริ่มสนิทกันในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้น และทันทีที่โตโน่ทราบว่าฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว เขาก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในทันที แต่เรื่องราวกลับไม่จบลงง่ายๆ เพราะอดีตแฟนหนุ่มของหญิงสาว ออกมาเล่าเหตุการณ์อย่างละเอียดกับสื่อข่าวสด พร้อมกับไทม์ไลน์ที่ระบุว่าทั้งคู่เริ่มรู้จักกันตั้งแต่ต้นปี 2567 จากการร่วมงานกันในอีเวนต์เปิดตัวร้านค้าแห่งหนึ่งในห้าง ซึ่งพระเอกมาในฐานะแขกรับเชิญ ส่วนฝ่ายหญิงมาทำหน้าที่พิธีกร หลังจากจบงานไม่นานฝ่ายชายก็ส่งข้อความในอินสตาแกรม ไปสอบถามว่าเธอมีความสามารถด้านการช่วยต่อบทละครหรือไม่ เพราะกำลังมองหาผู้ช่วยอยู่ ในช่วงปลายปี 2567 ฝ่ายหญิงได้เล่าให้แฟนฟังว่าเธอมีตัวเลือกว่า จะไปรับงานที่มอเตอร์โชว์หรือไปร่วมงานกับพระเอกคนดังกล่าว ซึ่งฝ่ายชายก็สนับสนุนให้เลือกทำงานกับพระเอก เพราะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีกว่า ทั้งเรื่องของรายได้และประสบการณ์ที่อาจจะนำไปต่อยอดในอนาคตได้ เมื่อถึงช่วงต้นเดือนมกราคม 2568 ฝ่ายหญิงก็เริ่มไปทำงานในฐานะผู้ช่วยกับทีมงานของพระเอกอย่างเป็นทางการ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแฟนหนุ่มก็เริ่มเปลี่ยนไป ฝ่ายหญิงเริ่มมีพฤติกรรมแปลกขึ้น เช่นขอนอนค้างคอนโดเพื่อนที่อยู่ใกล้กับบ้านผู้จัดการพระเอก ปฏิเสธการกลับบ้านและเริ่มมีข้ออ้างเรื่องงานบ่อยครั้ง ชายหนุ่มจึงเริ่มเกิดความสงสัยและเริ่มใช้ฟีเจอร์ Find My iPhone เพื่อตรวจสอบตำแหน่งของเธอ ในคืนวันที่ 6 เมษายน ชายหนุ่มได้วางแผนจะเคลียร์ใจกับแฟนสาว แต่กลับพบว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมมาพบตามที่นัดหมาย และสัญญาณจาก Find My iPhone ก็หยุดอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเกือบตีสอง ด้วยความสงสัยและโมโห เขาจึงนั่งแท็กซี่ไปดักรอที่ล็อบบี้ของคอนโด และในเวลาประมาณ 02:33 น.เขาได้เห็นภาพที่ยืนยันความสงสัยในใจทั้งหมด โตโน่และแฟนสาวของเขาเดินออกมาจากคอนโดพร้อมกัน ฝ่ายหญิงแสดงอาการตกใจเมื่อเห็นเขา ส่วนพระเอกเดินหนีไปทันที โดยไม่แม้แต่จะเอ่ยคำใด เหตุการณ์นั้นทำให้ชายหนุ่มตัดสินใจถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และทวงถามให้ฝ่ายหญิงยอมพูดความจริง หากไม่ยอม เขาขู่ว่าจะเปิดเผยเรื่องทั้งหมด ซึ่งในที่สุดฝ่ายหญิงก็ยอมรับว่าเธอแอบคุยกับโตโน่มาสักระยะ และยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ที่เกินเลยมากกว่าแค่การทำงานร่วมกัน ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือหลักฐานจากคลิปเสียง ที่ฝ่ายชายสามารถบันทึกไว้ได้จากรถของเขา ซึ่งแสดงให้เห็นว่า การสนทนาระหว่างโตโน่กับฝ่ายหญิงมีเนื้อหาที่ชัดเจนถึงความใกล้ชิด และมีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงอย่างชัดเจน บ่งบอกว่าเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว อีกทั้งยังมีการพูดถึงปัญหาระหว่างโตโน่กับณิชา โดยที่พระเอกชายบ่นว่าฝ่ายหญิงไม่เข้าใจตน มีปัญหากัน และใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุผลในการเปิดใจกับผู้หญิงอีกคน เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่ฝ่ายชายพบเจอทั้งหมด ทั้งภาพจากกล้องหน้ารถ การแอบค้างคอนโด คลิปเสียงและคำพูดที่บอกว่าชอบแฟนของเขา รวมถึงความรู้สึกของการถูกทรยศ ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดจนไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ถึงขั้นยืนยันว่าเขานั่งฟังคลิปเสียงทั้งคืนจนทนไม่ไหว และตัดสินใจเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาเพราะไม่อยากให้พระเอกลอยนวล หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาอย่างกว้างขวาง ทางฝั่งของแฟนคลับของณิชาก็ได้เข้าไปแสดงความเสียใจผ่านทางอินสตาแกรมของนักแสดงสาวอย่างล้นหลาม หลายคนตั้งคำถามว่าเหตุใดโตโน่จึงบอกว่า ไม่มีเวลากับณิชา แต่กลับมีเวลาตีสองกว่าอยู่กับหญิงอื่น โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญอย่างวันเกิดของณิชา ที่ตรงกับวันที่ 12 เมษายน กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยข่าวฉาวและความเศร้า แม้ผู้จัดการของโตโน่จะออกมาชี้แจงและปฏิเสธความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว แต่หลักฐานทั้งหมดที่ฝ่ายชายอ้างว่ามีอยู่ทั้งภาพ คลิปเสียงและคำสารภาพของหญิงสาว ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมตั้งคำถามถึงความจริงและความเหมาะสม ของการกระทำในครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้วคำถามที่ยังรอคำตอบก็คือ เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร โตโน่และณิชาจะยังเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อ หรือจะต้องแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของแต่ละคน ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง ชีวิตของชายหนุ่มที่ถูกหักหลัง และฝ่ายหญิงที่ตกอยู่ในจุดศูนย์กลางของความขัดแย้ง ก็ต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ และนี่อาจเป็นหนึ่งในข่าวฉาวที่คนพูดถึงมากที่สุดของปีนี้ หากมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเมื่อใด ทีมงานจะรายงานทันที